จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการจัดงาน Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงาน Olympic Day สองพันยี่สิบสามณ จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วย พลตำรวจโทชัยวัฒน์ โชติมา พลตำรวจตรี ภาณุเดช บุญเรือง กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการในแต่ละฝ่ายของจังหวัดกาญจนบุรี นายอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุมโดยกำหนดจัดงาน Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสกายวอล์ก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมกีฬาโอลิมปิก Sport Culture and Education Activities กิจกรรมกีฬาเยาวชน Kids Sport แบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่กิจกรรมแข่งขันกีฬาเช่นบาสเกตบอล สามคูณสาม ฟุตซอล เอ็กซ์ตรีม กิจกรรมกีฬาสาธิตเช่นกระดานยืนพาย แอร์ แบดมินตัน เจ็ตสกีกิจกรรม Kids Sport สาม สถานี ปีนผาคว้าดาว และสถานีเจ้าหนูหมัดเหล็ก กิจกรรมกีฬาสันทนาการ Dancing Contest Cover Dance กิจกรรมสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเดินวิ่ง Walk Run และกิจกรรมบูรณาการเพิ่มเติม กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นต้น โดยในที่ประชุมได้ร่วมกันหารือรายละเอียดการจัดงานดังกล่าว และรายงานความคืบหน้าในแต่ละฝ่ายที่จะดำเนินการจัดงาน Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งคณะกรรมการในแต่ละฝ่ายได้รายงานความพร้อมและผลดำเนินการให้ที่ประชุมทราบ ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีขอเชิญชาวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาเยือนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยมิตรภาพอันดี